โค้ชตุ๊กจะมาแชร์ประสบการณ์ว่าการสร้างแรงจูงใจกับพนักงานขายโดยเฉพาะพนักงานขายที่เป็น Telemarketing จะต้องมีแรงจูงใจแบบไหนมั่ง แบ่งเป็น 4 ประเภทด้วยกันนะคะ 1 ก็คือแรงจูงใจแบบ Intrinsic Motivation แรงจูงใจนี้คือแรงจูงใจจากภายใน คืออะไรก็ตามที่ใจของเขาอยากจะทำมีความสุขที่จะทำ ทำแล้วตัวเองรู้สึกดี ตัวเองมีความสุข อันที่ 2 Extrinsic Motivation เป็นแรงจูงใจจากภายนอก จะเป็นคนภายนอกให้รางวัลหรือมีบทลงโทษ ถ้าเราทำแล้วเราได้รับรางวัลเราก็รู้สึกดี แต่ถ้าเราไม่ทำเราก็จะมีบทลงโทษด้วย ข้อ 3 เรียกว่า Introjected Motivation จะเป็นแรงจูงใจที่เกิดจากความคาดหวังของคนที่อยู่รอบข้างเรา ถ้าเราไม่ทำเราก็จะสร้างความผิดหวังให้กับคนอื่น หรือสร้างความผิดหวังให้กับตัวเองทำให้ตัวเองรู้สึกแย่รู้สึกไม่ดี ข้อที่ 4 Identify Motivation ค่ะ แรงจูงใจนี้เป็นแรงจูงใจที่เราเห็นถึงอนาคตว่าถ้าเราทำแล้วมันจะเกิดผลดี เราจึงพยายามที่จะสร้างแรงจูงใจนี้และทำให้สำเร็จอย่างเช่น การออกกำลังกายเราไม่อยากทำแต่เรารู้ว่าถ้าเราทำแล้วมันจะมีผลดีต่อเรา เราก็จะพยายามทำและก็ทำให้บ่อยๆขึ้น เพราะฉะนั้นจึงขอสรุปนะคะ การจะสร้างแรงจูงใจที่ดีๆ ให้กับพนักงานขายของเราได้เหลืออยู่แค่ 2 ข้อคือ Intrinsic Motivation ความที่เขาอยากจะทำ ทำแล้วเขารู้สึก happy มีความสุข มันจะส่งผลที่เขามีความกระตือรือร้นที่จะสร้างพลังและทำงานทำยอดขายได้ อันที่ 2 ก็คือแรงจูงใจข้อสุดท้าย เรียกว่า Identify Motivation เป็นแรงจูงใจที่เขารู้ว่าถ้าเขาทำแล้วเขาจะประสบผลสำเร็จ เขาก็จะมีความเพียรพยายามที่จะทำหรือหาทางที่จะทำให้เกิดความชำนาญบ่อยๆ โค้ชตุ๊กก็อยากแชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์ และก็อยากให้โค้ชตุ๊กแชร์เรื่องอะไร ใส่คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ ก็ขอขอบคุณมากนะคะที่ติดตามโค้ชตุ๊กนะคะ